ครับขอต้อนรับเข้าสู่ศิลวี Channel นะครับ วันนี้ลาเต้ก็จะ มาทำเมนูนะครับ เป็นซุป ไก่กับมันฝรั่งนะครับ เป็นการต้มซุปไก่มันฝรั่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีมันฝรั่งนะครับ อันนี้ปลอกเปลือกล้างทำความสะอาดแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไม่ดำนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ลาเต้วันนี้ใช้เป็น ปีกบนของไก่นะครับ ไม่ใช่น่องนะครับ ก็คือเป็นปีกบนนะครับ สมัยแต่ก่อนที่เข้าใจว่าเป็นน่องไก่ตลอดเลยนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือเทศครับ หอมสามารถใช้เป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ลาเต้เลือกใช้เป็นหอมแขกเพราะว่าหอมแขกก็หวานแล้วก็มีสีสันที่สวยงาม เพราะว่าอยากให้มันมีความหลากหลายของสีสันครับ ก็เลยวันนี้เลือกใช้เป็นหอมแขกหัวใหญ่นะครับ มีผักชีนะครับ แล้วก็มีแครอทนะครับ ทุกอย่างจะหั่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงจะมีไม่เยอะมากนะครับ ก็คือจะมีอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ เกลือ แล้วก็พริกไทยเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะครับ ก็คือไม่ใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ ลงไปก่อนกับพริกไทยนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนนี้ครับเราต้องการที่จะตุ๋นไก่ของเราครับเรื่อยๆ เพื่อให้ความหวานของกระดูกไก่แล้วก็เนื้อไก่ครับออกมา แต่ขั้นตอนนี้เราจะต้องไม่คนนะครับ เดี๋ยวคาวนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 8-10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับ แล้วเต้ก็ตุ๋นไก่ไปนะครับ ประมาณ อันนี้ 12 นาทีนะครับ ก็ จะเดือดประมาณนี้ เดี๋ยวพอดีมันมีฟองแบบนี้ครับ ก็ให้ตักออกนะครับ ตักออกให้หมดเลย เพื่อเราจะได้น้ำซุปที่ใส หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ แล้วก็จะใส่มันฝรั่งครับลงไป แครอทนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องตุ๋นต่อไปอีกนะครับ ประมาณสัก 5-8 นาทีดูเรื่อยๆนะครับ ดูจนกว่าแครอทกับมันฝรั่งของเราเริ่ม สุกแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงในขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสัก 5-6 นาทีแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง ว้าว หอมมากเลยครับท่านผู้ชม ซุปก็จะใส แต่ถ้าเกิดสมมุติอยากจะให้มันใสมากๆจริงๆแล้วครับ ก็ใส่แต่เกลือก็ได้ แต่ว่าลาเต้เป็นคนที่อยากให้รสชาติมันแบบ กลมกล่อมเป็นสไตล์ลาเต้เนาะ ก็จะใส่เครื่องปรุงอื่นลงไปด้วย เรามาดูว่ามันสุกหรือยังเนาะ กำลังจะสุกครับท่านผู้ชม เพราะว่าลาเต้ใช้ไฟไม่ได้แรงมากครับ เพราะว่าอยากตุ๋นมันไปเรื่อยๆ ให้สุก เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ ว่าเป็นไงบ้างเนาะ โอเคครับ น่าจะเริ่มได้ที่แล้วนะครับ ลาเต้ขอดูมันฝรั่งกับแครอทสักนิดนึง โอเคครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราเต้จะใส่ หอมลงไปเพื่อ เพิ่มความหวาน แล้วก็เติมในส่วนของมะเขือเทศนะครับ ลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักประมาณ 5 นาทีนะครับ เรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ผ่านไป 5 นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง หอมมากๆเลยตอนนี้นะครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ ไอ้มันฝรั่งก็ สุกแล้ว แครอทสุกแล้วนะครับ เท่านี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับ ซุปไก่มันฝรั่งสูตรของสไตล์ของลาเต้นะครับ บอกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ หอม ผักชีนะครับ ผักชี ถ้ามีขึ้นช่ายก็ใส่ขึ้นช่ายก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะไปแต่ง ที่ตอนตักเสิร์ฟนะครับ อันนี้ใส่พอให้มีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ นิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ ยังไงฝากคลิปวิดีโอของลาเต้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับลาเต้ในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ